สวัสดีครับวันนี้กลับมากับ ZeZyTV นะครับก็มาต่อ part ที่ 2สำหรับมือใหม่นะครับ เกม H1Z1 นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องหลังจากที่แนะนำระบบต่างๆแล้วใช่ไหมแล้วก็ เราจะเริ่มสร้างบ้านยังไงน้องๆถามคืออันดับแรกคือหาอาวุธครับขวาน เนี่ยไว้ช่องไหนก็ได้นะแล้วแต่ขวานอะไรก็ได้ขวานหรือเป็นมีดก็ได้ครับมีดกากๆก็ได้นะมีดอะไรก็ได้ขวานอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ เริ่มต้นด้วยการฟันต้นไม้เลย นี่ฟันเข้าไปประมาณ10กว่าทีนะครับ 13 หรือ 15 ที
ผมเจอคนแล้วพี่ไล่ฆ่ามัน
ก็ นี่ครับ จะได้เป็น wood log ว้า โอเค แล้วก็มาฟันอีกเรื่อยๆ ชึบชึบชึบอย่างเงี้ยครับสลับไปเรื่อย นี่ก็ได้นะมีดก็ตัดได้นะมีดก็ตัดต้นไม้ได้นะครับ สมมติว่าเราได้เรากดตรง craft นะครับเมื่อกี้ผมเรียนรู้ skill ใช้อันนี้นะครับ scrap metal ก็ทำเป็น metal barrack แล้วก็ metal shard นะครับแล้วก็อันนี้เป็นถังเอาไว้ใส่ของนะครับใช้ scrap metal กับ metal barrack นะครับ1อันกับ8อันก็จะเป็นถังนี้ไม้ อันนี้ เอาไปทำอะไรได้บ้างมัน craft อันนี้ได้ครับนี่เป็น wood plank หรือว่า wood stick wood stick เราเก็บเอาก็ได้นะครับตามต้นไม้
ไล่ฆ่ามัน แล้วพี่ น่าสงสาร
นี่ใช้1 wood log เอากด ครึบ นี่ออกมาแล้ว wood stick เราเก็บได้นะไอ้เบอร์รี่พวกนี้เก็บได้นะครับวิ่งไปกด E เนี่ยเบอร์รี่นี่กินได้นะเพิ่มน้ำ กับเพิ่ม พลังงานอย่างละ2หน่วยนะเนี่ยดูตรงนี้นะครับ89กับ66ผมลองกินอันนี้ได้ไม้ birch ด้วยนี่มาเพิ่มทีละ2กินเบอร์รี่ปากดำไปก่อนก็ได้นะครับ กินแบล็คเบอร์รี่ไปก่อนก็ได้ wood stick หาจากไหนเอาไปทำลูกธนูก็ได้นะครับนี่ wood stick เก็บเอาจากตรงนี้ก็ได้นี่ต้นนี้ก็ได้ต้นเขียวๆอย่างเงี้ยเรากด E นะครับเก็บชึบนี่หรือว่าจะเป็นต้นสูงๆอย่างนี้ก็ได้ ครึบ ครึบโอเคนี่ครับทีนี้เรามาลอง craft เรียนรู้ skill กันนะกด Discovery เลย นี่กูใช้อันนี้ ใช้ Wood Plank นะครับแล้วก็ Wood Stick ทำเป็นประตูบ้าน เอาบ้านไม้ก่อนนะบ้านไม้คือง่ายที่สุดนะครับสำหรับคนที่เนี่ยได้เป็นบ้านแล้วเมื่อกี้เป็นประตูใช่ไหมนี่เป็นบ้านแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่ามันใช้เท่าไหร่นะครับ นี่มันใช้ไม้ชิ้นใหญ่20ไม้ชิ้นเล็ก10นะครับในการสร้างบ้าน เราเอาจริงๆเราก็คราฟไม้ชิ้นเล็กได้นะโดยการใช้ไม้ชิ้นใหญ่นะครับย่อยเนี่ยเห็นปะ มันจะระดับประมาณนี้ step ที่1ไม้ที่1อันนี้ระดับ2อันนี้ระดับ3นะครับผ่ามาเรื่อยๆจะย่อยได้ก็ต้องต่อเมื่อต้องมีขวานหรือว่ามีดหรือว่าอะไรที่เป็นแบบเอาไว้ตัดต้นไม้ได้นะถึงจะย่อยได้
พี่เดี๋ยวผมปิดเกม H1Z1 ใช่ไหม
เฮ้ยกำลังอัดคลิปอยู่เลย ก็อันนี้น้องก็มาเล่นด้วยนะครับน้องแกนเหมือนเดิม อันนี้เรามาลองเซิร์ฟเวอร์ test กันนะครับ เจอคนเมื่อกี้ผมฆ่าไปคนหนึ่ง
ผมก็ขุดเหล็กแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเรานี่เราไอ้นี่ก่อนดีกว่า เสียงเข้า ตัดต้นไม้ ชึบชึบชึบเราจะเอา10ไม้ wood stick 10 อันแล้วก็ wood plank 20ใช่ไหมเป็นต้นนี้เป็นบ้านอันนี้แล้วก็เป็นประตู โอเคเรายังน่าจะยังย่อยไม่ได้ลองกดดูครับหมดเลย4อันแล้ว6น่าจะพออยู่ โอเคเป็น stick แล้วคือ โอเคได้แล้ว ครึบได้ไหม อ้าวไม่ได้เว้ยได้ไหม คืบโอเคได้บ้านแล้วครับนี่ ทีนี้เราจะเอาประตูเราใช้อย่างละ3 3กับ5ใช่ไหมง่ายๆเลยเราก็ตัดอีก แต่ กระเป๋านะครับอาจจะกระเป๋าอาจจะไม่พอถ้ากระเป๋าไม่พอเราก็ drop ไม้ไว้ในกอง ตรงจุดหนึ่งก็ได้ครับแล้วเราก็วิ่งไป craft ถ้ากระเป๋าเราเล็กนะครับ อันนี้ผมไปเก็บกระเป๋าใหญ่มานี่มันความจุมัน 2,000 ใช่ไหมจากคลิปที่แล้วมันเป็นความจุ300ใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆค่อยๆสะสมก็ได้ครับเอาไม้มาทิ้งไว้ตรงกองเนี้ยสมมตินะแล้วเราก็ไปเก็บที่อื่นมาทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็มา craft ทีเดียวได้มาหยิบจากพื้นมาได้ครับ ทีนี้เราก็กด craft แบบ auto เลยเราไม่ต้องมาย่อยเลยว่าจะเอาเท่าไหร่อะไรยังไงเอ้ยเมื่อกี้ต้องกด craft อันเดียวนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นประตู3บานนะครับลืมไป ครึบโอเคได้เปล่า มันไม่ขึ้นวะ นี่ไงมันไม่ขึ้นเอาใหม่อีกที ครึบโอเคนี่ครับได้ไม้กับ ได้ประตูบ้านแล้วแล้วก็เป็นบ้านไม้บ้านไม้มันดียังไงคือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องสร้างบ้านเหล็กก็ได้นะครับบ้านไม้ก็โอเคแล้วก็ปลอดภัยแล้วโอ้โหซอมบี้แม่งโคตรเยอะเลยแป๊บเดียว วิธีตั้งบ้านนะครับเป็นแบบนี้เฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะ ซอมบี้มันมาว่ะ ก็เดี๋ยวผมจะมาตั้งบ้านให้ดูนะครับมาสร้างบ้านยังไงอะไรยังไง ซอมบี้แม่งเยอะมากเดี๋ยววิ่งหนีกัน นี่ครับเราจะโอ้โหอื้อเลยอะ วางไหนวะเนี่ย โอ้ติดง่วงนอนแล้วด้วยฮึบชึบ อ้ายอย่าหล่นโอเคเดี๋ยวเราจะตั้งบ้านนะครับแถวนี้ นี่วิธีใช้ก็คือคลิกขวาแล้วกดนี่เลยวางแล้วก็ หมุนลูกกิ้งครับลูกกิ้งตรงกลางหมุนเอาว่าจะหันหน้าไปทางไหนนะ จะเอาบ้านหันไปทางไหนนะครับแล้วก็ตั้งเลยปึ๊บ โอเคแล้วก็ตั้งประตูประตูมันต้องตั้งติดกันนะครับนี่นี่นะติดกันแล้ว ทีนี้เราก็เข้าไป กด E ค้างเป็นการใส่รหัสผ่านนะครับสมมุติว่าผมใส่1 2 3 4 5 6สมมุติอันนี้ปุ๊บ ประตูก็จะล็อก auto เลยทีนี้ใครเข้าบ้านเรามันจะติดรหัสแล้ว ถ้าสมมติเขาใส่ถูกเขาก็ใส่แค่ครั้งแรกครั้งต่อๆไปก็ไม่ต้องใส่แล้วนะครับนี่ก็กดเปิดปิดได้เลย โอเคก็เดี๋ยว วันนี้ จบคลิปสร้างบ้านเล็กน้อยพร้อมถังเดี๋ยวสร้างถังด้วย สร้างถังเก็บของ นี่ครับมีอยู่เดี๋ยวทำให้ดู หนีเข้ามาในบ้านก่อนนะเพราะว่าซอมบี้มันเยอะมากเลย โอ้ยแม่งโคตรเยอะเลย สร้างถังยังไงเราใช้นี่ครับ scrap metal ทำเป็นถังดีกว่าถังมันเก็บของได้ ไม่จำกัด แต่ห้ามจุดไฟนะถ้าจุดไฟอะถังถ้าสมมติว่ามีไม้อะมันจะไหม้หมดเลยพวกอาวุธปืนพวกอะไรเงี้ยพวกปืนพวกขวานพวกอุปกรณ์ที่ไว้ตัดต้นไม้หรืออะไรทั้งหมดน่ะจะไหม้นะครับ แล้วจะออกมาเป็น metal bar metal bar ก็เอาไปทำเป็น metal sheet ได้นะครับ ก็เราทำถังก่อนผมชอบใช้มากที่สุดคือถังเมื่อก่อนถังมันจะจุได้ไม่จำกัดเดี๋ยวนี้กล่องมันก็น่าจะจุได้เยอะแล้วแต่ว่าไม่ craft กล่องเดือครับมันยุ่งยากกว่า แทนนี้ง่ายสุดนะครับเราไป scrap metal เราเอามาจากไหนคือเรา search ตามรถก็จะเจอนะครับอันนี้ไม่ก็ เราได้ที่ขูดเหล็กอ่ะ มันเรียกว่าอะไร crowbar ป่ะที่ขูดเหล็กอ่ะมันเหมือนกับเป็นตะขอเงี้ยเราไปฟันที่รถที่เป็น NPC อ่ะนะครับรถทั่วไปอย่างเงี้ยเราฟัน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 มันก็ จะได้มานะครับจะได้เหล็กแบบนี้มานะครับ ก็เรา craft เลยดีกว่ามันใช้อะไรบ้างมันใช้ metal barrack อันเดียวเองนะครับ metal barrack ก็ใช้ scrap metal อันนึงอ่ะก็เท่ากับว่าใช้อันนี้9อันนะครับในการสร้างถังง่ายๆเนี่ยก็กดเลย มาทำ metal barrack มาอันนึงแล้วก็ทำเลยครึบ นี่ครับมาเลยแล้วก็ตั้งเลยนี่พอตั้งปุ๊บ พึบทีนี้เราก็ใส่ของได้แล้วเนี่ย เราก็หยิบใส่ได้ไม่จำกัดเลยนะครับใส่ไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บของก่อน แล้วทีนี้เราก็รีบฟาร์มครับ speed farm แบบว่า รีบฟาร์มอ่ะเพราะว่า ถ้าเราจะรีบสร้างบ้านใช่ไหมถ้าเราไปเล่นเซิร์ฟที่มีคนแบบเยอะนิดนึงอ่ะเราก็ต้องรีบทำนะครับ เพราะว่าเราจะได้ปลอดภัยด้วยอย่างน้อยบ้านนี้มันก็ยังไม่ระเบิดง่ายๆนะครับถึงมันจะระเบิดได้ก็จริงอ่ะแต่ว่า เล่นแรกๆอ่ะนะถ้าเล่นพร้อมๆกันก็ไม่น่าจะน่ากลัวอะไรนะเขาน่าจะยังระเบิดเราไม่ได้นะครับ นี่ผมก็เก็บกระสุนก่อนแล้วเดี๋ยวออกไปลุยอีกนะครับนี่ก็เก็บให้หมดเลย โอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจบ การรีวิวสร้างบ้านง่ายๆนะครับเริ่มต้นจริงๆเลยสุดๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นค่อยๆสร้างบ้านไปเรื่อยๆนะครับก็ยังไงฝาก กดติดตามด้วยนะครับถ้าถูกใจก็วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ